กาชาดจังหวัดทุกๆคน มีจิตกุศลและศรัทธา จะช่วยเหลือทุกชีวิตด้วยใจเมตตา เรื่องใดที่หนักหนาจะทำให้มันผ่อนคลาย
สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่ริมถนนแสงชูโตเยื้องสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองกาญจนบุรี เป็นอาคารที่ทำการของสมาชิกเหล่ากาชาดเป็นศูนย์รวมความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้แก่ประชาชน โดยมีนางพรทิพย์ลิมวรรณทะ เป็นนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ผลการปฏิบัติงานของเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี กิ่งกาชาดบ่อพลอย และกิ่งกาชาดทองผาภูมิ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี สมาชิกกิตติมศักดิ์และสามัญตลอดชีพ เดิม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ราย เพิ่ม ยี่สิบสี่ ราย รวมเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก ราย จำนวนสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอบ่อพลอย เดิม เก้าสิบห้า ราย เพิ่ม ห้า ราย รวมสะสม หนึ่งร้อย ราย ส่วนสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอทองผาภูมิ เดิม สามสิบสอง ราย เพิ่ม ห้าสิบ ราย รวมสะสม แปดสิบสอง ราย การรับบริจาคโลหิต การรับบริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี กิ่งกาชาดอำเภอบ่อพลอย และกิ่งกาชาดอำเภอทองผาภูมิ มีปริมาณการรับบริจาคโลหิตเพิ่มขึ้นทุกอำเภอ ยอดสะสม สามหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบหก ราย คิดเป็น สิบสองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อย ซีซี การรับบริจาคอวัยวะเพิ่มขึ้น หกร้อยสี่สิบเก้า ราย รวมจากยอดสะสมเป็น สามพันหกร้อยห้าสิบเก้า ราย ในการปฏิบัติภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ได้มีการเผยแพร่ทางสื่อมวลชนทุกแขนง การเดินหน้าปฏิบัติภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี สมาชิกเหล่ากาชาดทุกคนได้ปฏิบัติภารกิจด้วยความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
อันนี้ต้องขอชื่นชม เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่หรอกว่าหนึ่ง สมาชิกเขาจะ คล้อยไปกับเราไหมทำงานร่วมมือกับเราได้ดีไหม เขายอมรับเราได้ไหมแต่พอมาเรามาจริงๆนะคะทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมหรือภารกิจอะไรก็แล้วแต่เราพูดเนี่ยจะดีเกินคาดดีเกินคาดจริงๆค่ะพลังของเขาเนี่ย เขายินดีจะทำเพราะว่าหนึ่งสมาชิกของเราเนี่ย เป็นจิตอาสาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่ที่เราเอ่ยปากอะไรที่ต้องออกไปช่วยเหลือหรือว่ามีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่จะอบรมยุวกาชาดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมาไปนอนค้างกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดีใจมากดีใจมากๆและรู้สึกมีกำลังใจที่ที่จะทำภารกิจอื่นๆที่เราคิดว่าเออเราอยากจะทำเพราะเรารู้แล้วว่า ทุกคนสมาชิกเหล่ากาชาดทุกคนเนี่ยมีจิตตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
จากปณิธานที่มุ่งมั่นในการช่วยเหลือประชาชน เหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีได้ปฏิบัติภารกิจตามยุทธศาสตร์ต่างๆดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขที่เป็นเลิศและครบวงจร เหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีได้ออกหน่วยรับบริจาคดวงตาและอวัยวะอื่นๆตามหน่วยงานต่างๆ ยุทธศาสตร์ที่สอง การช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างรวดเร็ว เหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีได้นำสมาชิกเยี่ยมบ้านผู้ประสบอัคคีภัย พร้อมมอบเงินและเครื่องยังชีพในการช่วยเหลือ จะทำโครงการภัยหนาวเฉลิมพระเกียรติร่วมกับสภากาชาดไทย มอบเสื้อกันหนาว เครื่องกันหนาวและเงินช่วยเหลือให้กับราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนในอำเภอต่างๆ อาทิ ทองผาภูมิ สังขละบุรี ไสโยก กว่า สามพัน คน เยี่ยมผู้ประสบวาตภัยในเขตอำเภอเมืองและอำเภอเลาขวัญ เยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอสังขละบุรีและทองผาภูมิ ยุทธศาสตร์ที่สาม การพัฒนาและขยายบริการโลหิต ผลิตภัณฑ์จากพลาสมาและเซลล์ต้นกำเนิดเมล็ดโลหิต เหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีออกรับบริจาคโลหิตอวัยวะดวงตาตามโครงการ หกสิบห้า ล้านดวงใจถวายพ่อของแผ่นดินทั้งที่สำนักงานเหล่ากาชาดหน่วยงานภาครัฐและเอกชนหลายหน่วยงานและโครงการอื่นๆ ยุทธศาสตร์ที่สี่ การพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชน ร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่และคลินิกมหาดไทยแจกถุงยางชีพให้กับผู้ยากไร้ทุกเดือนอย่างน้อย สองร้อย ชุดแจกแว่นตาให้กับผู้สูงอายุอย่างน้อยเดือนละ สองร้อย อันในพื้นที่ต่างๆ เยี่ยมเยียนบ้านปันน้ำใจแก่ผู้ยากไร้ผู้พิการมอบถุงยางชีพและมอบเงินช่วยเหลือให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยตามโครงการซ่อมบ้านเฉลิมพระเกียรติให้กับผู้ยากไร้ด้อยโอกาส มอบรถสามล้อโยกให้กับผู้พิการและมอบถังออกซิเจนให้กับโรงพยาบาลเหล่าขวัญ เลี้ยงอาหารแก่ผู้ต้องขัง สองพันห้าร้อย คนตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวาคม และ สิบสอง สิงหาคม นอกจากนี้สโมสรโรตารี่และเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรียังได้มอบอุปกรณ์ฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ป่วยที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา เหล่ากาชาดกาญจนบุรีได้เห็นความสำคัญของผู้สูงอายุจัดกิจกรรมโครงการรับขวัญผู้สูงอายุ จัดทำโครงการปลูกรักปลอบขวัญเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าณมูลนิธิธรรมานุรักษ์เมืองกาญจนบุรี มอบประกาศนียบัตรให้แก่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โรงเรียนต้นแบบมาตรฐานระบบต้านยาเสพติด จัดโครงการอบรมยุวกาชาดและได้ต้อนรับคณะอาสากาชาดไทยเชื้อสายอินเดีย นอกจากนี้ยังได้ร่วมกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนมากมายสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี จัดงานวันรวมน้ำใจรับบริจาคสิ่งของเพื่อใช้ในกิจกรรมร้านมัจฉากาชาดในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นประจำทุกปียุทธศาสตร์ที่ ห้า การพัฒนาระบบบริหารจัดการแบบบูรณาการเชิงรุก จัดกิจกรรมให้กับเด็กๆในวันเด็กแห่งชาติ ร่วมกิจกรรมในวันสำคัญ ทั้งงานพิธี งานพระราชพิธีประชุมคณะกรรมการทุกระดับ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม พัฒนาสมาชิก โดยเข้าร่วมโครงการมหาดไทยรวมใจปฏิบัติธรรม และโครงการอื่นๆ ที่เป็นประโยชน์แก่สมาชิก พัฒนาความสัมพันธ์ของสมาชิก ด้วยการแข่งขันกีฬาเปตอง ปรับปรุงภูมิทัศน์สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศในการปฏิบัติงานและการให้บริการประชาชน ถึงวันนี้ภารกิจของสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีสำเร็จได้ด้วยพลังแห่งความร่วมมือจากสมาชิกทุกท่านที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ความช่วยเหลือเนี่ยมีมากหลากหลายแล้วก็จริงๆถ้าจะพูดก็คือว่า มันมากเกินกว่าที่เราคาดคิดว่าจะมีคนลำบากได้มากขนาดนี้นะคะซึ่งเราทำแค่จังหวัดกาญจนบุรีเองนะคะแต่เราก็พยายามพยายามที่จะช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดคือเราไม่สามารถช่วยเหลือได้ทั้งหมดในความทุกข์ของเขาแต่เราก็ไปเหมือนหนึ่งให้กำลังใจให้เขารู้สึกว่ายังมีคนที่ยังเห็นว่าเขายังมีคุณค่าในสังคมอยู่และเราก็ไปบรรเทาให้เขารู้สึก ต่อสู้กับชีวิตได้ เราประสบความสำเร็จจากพลังของของสมาชิกซึ่งมีใจในทุกๆเรื่อง นะคะก็ก็ดีใจดีใจจริงๆตรงนี้
จากพลังสองมือมหาศาล จากปณิธานมุ่งสานต่อไม่หวั่นไหว จากแร้นแค้นบรรเทาทุกข์ทั้งใกล้ไกล จากหัวใจ อันกล้าแกร่งหยัดแรงทำ แม้เหนื่อยยากลำบากกายไม่เคยบ่น ทุกแห่งหนคอยช่วยชุบอุปถัมภ์ พบเดือดร้อนยากไร้ได้หนุนนำ ทั้งเช้าค่ำผ่านฝันร้ายกลายเป็นดี กากบาทขาวแดงแห่งกาชาด อย่างองอาจแน่นหนักสมศักดิ์ศรี สนองชาติศาสตร์กษัตริย์ทั่วปัตตภี เพื่อน้องพี่ ได้พ้นทุกข์สุขนิรันดร์
จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะ แรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ จากวันที่พบกัน จากวันที่พบเธอ ฉันยังจำยังตื้นตัน เธอรับฉันไว้ในใจ เธอให้ความผูกพัน ที่ฉันไม่เคยได้จากใคร ขอบคุณที่ค้ำจุน ขอบคุณที่ค้ำใจ ให้ฉันมีวันที่สวยงาม ขอบคุณจริงๆที่รักกัน ขอบคุณที่เธอไม่มองข้าม อยากย้ำความรู้สึก จากใจ ไม่กี่คนที่จะเคียงข้างกัน ไม่กี่คนที่จะคอยร่วมทุกข์ใจ และไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง ไม่ว่าเจอเรื่องร้ายใดๆก็พร้อมเดินไป กับฉัน